เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทักเข้าไปกัน
อ๋อ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
มันเกินกี่กิโลละ
โอ้ยเกินเยอะแล้วจะ30,000แล้วมั้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทักไปก่อน พี่ชัยไม่ได้กลับบ้านเลย อย่า
อืม
แฟนบอก
น้องบอกรอพี่ส่งรูปให้เหรอคะ
กลับบ้านด่วน
จริงเหรอนางบอกเหรอ
อืม
กลับบ้านด่วน
เดี๋ยวจะส่งค่ะ
อืม
อาจารย์หนีได้แล้วเหรอ
อ่า
อะไรกลับบ้าน
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
ปรากฏว่า
อืม มันมีน้ำจิ้มอะไรนี้เลย ไม่ออก เห็นอะไรแล้วแม่เห็นอะไรแล้ว
เออ
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบคุณค่ะ
มันจิ้มฟัน ที่แบบ ไม่มี
ชายขอนี้หน่อยสิ
ชิจู
น้ำแข็ง
น้ำหรือน้ำแข็ง เดี๋ยวต้องไปสั่ง
ฟรี
ฟรีเหรอเดี๋ยวยกมัน
เออยกมาเลย
อาบน้ำไปรอบนึงแล้วนี่แต่งหน้าใหม่นะคะทุกคน ไปรายการโหนกระแสใช่ไหมเสร็จมาก็คลีนหน้าแล้วแต่งใหม่ไม่งั้นมันไม่อยู่ถึงตอนนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นอยู่ถึงตอนนี้ไม่ได้ค่ะต้องแต่งใหม่ อ๋อเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวส่งรูปให้นางเดี๋ยวส่งรูปให้นาง ได้ค่ะได้ค่ะ
กินให้หมดสิครับสั่งมาแล้ว
อาจารย์กินอยู่
เขาลงร
พี่มินอ่ะ
อิ่มแล้ว
องพื้นดีมากค่ะ
อื้อหือปลาตัวหนึ่งแล้วนะชัย
อาจารย์กินอยู่ อาจารย์ไลฟ์ด้วยกินด้วย
เนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย
ให้นางกินเถอะนางยังไม่ได้ทานอะไรนางอิ่มอกอิ่มใจ
กินไปแล้วเค้กไง
นิดเดียว
เล็บสั้นแล้วมันไม่มีเล็บดึง
เด็ก
หึ
เด็กหรือไง
ทำไม
เด็ก
ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์ก่อนแล้วนะ เพราะว่า
ไอ้ผิดปก
จะเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกันขอบคุณนะคะขอบคุณอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะใครที่เพิ่งมาดูและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย
แอบ
นะคะรบกวนนิดนึง แล้วก็
ให้แบบ
ใครอยากสั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณค่ะ ใครอยากสั่งปลา <coughs> อินทรีนะคะแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
วันนี้พี่หนุ่มเขาบอกว่าเค็มนะ
ปลาอินทรีแดดเดียว399ส่งฟรีไม่มีปลายทางกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะเดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยนะสั่งปลาอินทรีแดดเดียวเหนื่อยค่ะไม่ได้เหนื่อยง่วง ง่วงเฉยๆเพราะว่าตื่นเช้างานเยอะไม่เคยกลัวเลยนะคะกลัวงานเช้า บอกเลยเป็นคนไม่เคยกลัวงานเยอะกลัวงานเช้า
งานเช้าเดียวที่จะรับคือ
งานสาร
จาก
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณค่ะ มะม่วงเกิดจากเมล็ดค่ะ
เออเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาอิ่มพระถามพระถาม
ก็ หลวงพี่สันติก็ถามในรายการไง
ใช่ธรรมะคืออะไร
มะม่วงเกิดจากอะไร
เขามาแนวเดียวกันเลยนะ ใครตอบได้ปะ
ไม่ได้หรอกครับ บอกว่าถ้าหลวงพี่ไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหมทั้งที่เกิดมาก็เรียนโรงเรียนเหมือนกัน
โอ้ยของชัยนี่ไปเรียน
ใครก็ไปเรียนสูงกว่าเขานะ
ของชัยนี่ไปเรียนสูงกว่าเขาสิ
ใช่
เนี่ยจบเรียน3แล้วเป็นมหาแล้ว
ใช่
อย่างหลวงพี่สันติก็ยังไม่ได้เป็นไง
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยไล่อาจารย์สันติไปเรียนเลย
เอออาจารย์บอกให้ไปเรียน
อย่าเอาสันติมาอีกนะต้องไปบอกรายการค่ะ ต้องไปออกรายการค่ะ ต้องไปบอกรายการบอกดิฉันไม่ได้ค่ะ
อาจารย์เบียร์บอกว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้สนุกเลยวันเนี้ย
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณค่ะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ เราด่าไม่ได้อะดีร้ายเขาใส่ผ้าเหลืองไงอันนี้คือแบบได้แค่นั้นแหละ ถ้าเป็นฆราวาสด้วยกันนะดิฉันจัดหนักกว่านี้แล้วเขาเป็นพระไง เขาเป็นพระไงเราจะพูดอะไรมันก็พูดได้ไม่เต็มปาก เขาเป็นพระอย่างน้อยเขาก็เป็นพระไง ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยท่านไปเถอะปล่อยท่านไปเถอะ เขาบอกว่าเขาเป็นญาติกับดิฉันปล่อยไปเถอะ <laughs> ญาติไปไหนวะเดี๋ยวกลับไปบ้านถามพ่อก่อน พ่อไปมีญาติอยู่ยังไงเนี่ยทำไมฉันไม่รู้พ่อไม่เคยบอกเลย พ่อมีญาติพ่อไม่เคยบอกเลยงงมาก <laughs> เดี๋ยวต้องไปไล่ลำดับก่อนเดี๋ยวต้องไปไล่ลำดับญาติก่อน ทุกคนสั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ จบเลิศคนสวย รอก่อนอีกร้อยแป๊บนึงไปกินให้หมดก่อน
ไม่คุณไม่ได้กินสิ
อีกแล้ว
เดี๋ยว30เดี๋ยว30 ลงแล้ว
นี่ไง แคบหมูเร็ว
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
มะม่วงเกิดจากอะไร มะม่วงเกิดจากอะไร
ถ้าไม่ถึงถามมาว่างอะ
ก็เขาต้องถามเขาจะเปรียบเปรยเนาะเขากำลังจะเปรียบเปรยใช่ไหม
เขาอาจจะอยากพูดอะไรก็พูดแต่มันมีโลกนี้จริงๆนะโลกที่อยากแบบอยากพูดอะไรก็พูด
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ
ไม่เขาเรียกโลกพูดไปเรื่อย
<laughs>
ไม่แต่เขา
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณค่ะ
พี่เข้าใจว่าเป็นคำถามคล้ายๆเหมือนจะเปรียบเปรยอะไรสักอย่างแหละว่ามันจะต้อง
นั่นแหละ
มันประมาณว่า ปลูกมะม่วงก็จะต้องมาจากเม็ดมะม่วง เหมือนธรรมะมันก็จะต้องมาจากพระไตรปิฎก
นั่นแหละ
ประมาณจะไปอย่างนั้นมั้ง
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
ที่ดูยังพยายามจะไปเข้าใจ
มาได้
ไม่แต่ประเด็นคือไม่ฟังใครเลย เถียงแบบแล้วเวลาพูดอ่ะเขาไม่รู้เรื่อง
หนักกว่าคนนั้นอีกนะ
โอ้ยหนอเยอะ
สำนักพุทธทำอะไรอยู่คะ
โอ้ยอย่าพูด
กำลังนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วกลับ
เลิศเนาะ ใช่หมายถึงใครอ่ะ
สำนักพุทธ
อ๋อ
ดีใจมึงอย่าไปเที่ยวหาโจทย์หาความ
ใครพูด ปรากฏว่าไหม
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืมผมก็แค่บอกว่าเขากำลังนอนเวลานี้
ก็เวลานอนจริงเนาะ
หน้าฉ่ำมากเนาะ ไปงานต่อได้เลยอ่ะ
พรุ่งนี้จะมีงานเข้าไหมคะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่มีอ่ะ
อุ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องแต่งไม่ต้องลบหน้า
พิมพ์ประภา
เฮ้ยพี่โคตรชอบเขาเลย
สวย
พี่ชอบเขามากเลย
เก่ง
ไม่ชอบปลางแล้วเหรอ
อืม
แต่นี่ไม่ชอบปลางแล้วเหรอ
เปล่าผมติดตามเขานานแล้วนะคนนี้แต่ว่าผมชอบปางมากกว่า
ใช่
อ๋อแต่พี่ชอบ
ปางเขาไม่ค่อยไลฟ์
แต่พี่ชอบน้องพิมพ์
สั่งปลาอินทรีแดดเดียวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะลงไลน์แล้วนะ
พิมพ์อาจารย์ก็เคยเจอที่ไปงานช่องอะไร
วันที่ได้รับรางวัลล่าสุดอะ
เดี๋ยวดิฉันจะลงไลน์แล้วนะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
พี่ติด ธุระจริงๆไม่งั้นไปนะพี่ น้องพิมพ์ก็ได้
อืม
ไม่
ไอ้
พี่พิมพ์เขาก็ได้รางวัล
ไหวแล้วนะคะวันนี้หน้าฉ่ำมาก
ฝนมันไอ้นี่มาให้พี่อยู่ค่ะ
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะปลาอินทรีอร่อย
ได้ถ่ายรูปกับเขาอยู่
พี่
ค่ะเอาเข้าไมโครเวฟทานได้เลยใช่ค่ะ
เป็นนักร้องของวงสวีดีมของเด็กกามิกาเซ่
แต่เขาจะไปไอ้นี่นี่เขาจะต้องไป
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
present ระดับโลก
อยากกินปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะพี่หนุ่มพูดผิดไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวค่ะ
พี่หนุ่ม
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะพี่หนุ่มต้องตื่นก่อนพี่หนุ่มหลับลึกค่ะ
พี่หนุ่มรูปปลาเค็ม
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยขอบพระคุณค่ะ399ฟรีค่าเดินทางค่ะ
ก็วันนี้จมูกเจ็บ ขึ้นไปแต่ว่า
ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ พี่ว่าถาม
ทุกคนดิฉันต้องกลับ
แพ้เหรอ
ห้องแล้วไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมสั่งปลานะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ขอบคุณพี่บุษยาค่ะขอบคุณพี่อะไรก็ไม่รู้นะคะไปแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อบรรลุเป้าหมายด้วย
เฮ้ยไลฟ์แป๊บเดียว